สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการดูแลสุขภาพช่องปากในผู้สูงอายุนะในผู้สูงอายุที่มีฟันแท้ เราจะเน้นที่การแปรงฟันนะคะ โดยจะต้องเลือกยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ความเข้มข้น หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ซึ่งมีขายตามท้องตลาดเรียบร้อยแล้ว เราเลือกแปรงสีฟันที่มีลักษณะขนนุ่ม ฐานแปรงเรียบแล้วก็จับถนัดมือ เมื่อผู้สูงอายุอ้าปากแล้วเราจะเห็นทั้งฟันบนและฟันล่าง เราจะเน้นการแปรงขยับปัดที่คอฟันค่ะ เอียงแปรงสีฟัน เข้าหาคอฟัน สี่สิบห้า องศา ขยับแปรงนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปัดขึ้น ทำเช่นนี้กับฟันทุกซี่ ทั้งฟันบนและฟันล่าง อย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะคะ เป็นการแปรงปัดออก สี่ถึงห้า ครั้ง ในผู้สูงอายุที่มีฟันครบและมีร่องฟัน เศษอาหารมักติดที่ร่องฟัน เราสามารถทำความสะอาดได้โดยการใช้ไหมขัดฟัน ไหมขัดฟันเราจะมันพันไว้ที่นิ้วทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แบบนี้นะคะ และเราจะใช้นิ้วทั้งสอง เป็นนิ้วชี้และนิ้วโป้ง จับเพื่อควบคุม ดึงไหมผ่านร่องฟัน โอบไปที่ตัวฟัน ถูขึ้น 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 ทำเช่นนี้ในทุกๆร่องฟัน ในผู้สูงอายุที่มีการถอนฟันออกไป โดยที่ไม่ได้ใส่ฟันปลอมทดแทน เราแนะนำให้ใช้แปรงกระจุกลักษณะเช่นนี้นะคะ แปรงบริเวณด้านของฟันที่อยู่ติดกับช่องว่าง โดยการขยับขยับปัดขึ้นเช่นกัน แปรงได้ทั้งสองซี่ที่อยู่ติดช่องว่างได้เลย หรือสามารถใช้แปรงซอกฟันลักษณะแบบนี้ แปรงบริเวณที่เป็นด้านข้าง ด้านซอกฟัน ถูเข้าถูออกแบบนี้ สามารถทำได้ทุกซี่ที่อุปกรณ์เข้าถึงได้เลย ซึ่งแปรงซอกฟันนะคะ จะมีหลายขนาดหลายไซส์ แนะนำให้พบทันตบุคลากรทางการแพทย์ และให้ทันตบุคลากรทางการแพทย์เป็นผู้แนะนำให้จะดีที่สุดค่ะ ผู้สูงอายุที่นอนกลางวันหรือนอนกลางคืน แนะนำให้ถอดฟันปลอมทำความสะอาดและแช่น้ำไว้นะคะ ไม่แนะนำให้ใส่ฟันปลอมนอน เพราะอาจจะทำให้เป็นเชื้อราได้ สูงวัยใส่ใจสุขภาพช่องปากนะคะ